การเดินทางไปเยือนเวียดนามครั้งนี้ของทางสหรัฐอเมริกาและประธานาธิบดีโจไบเดน
เขามีการเซ็นสัญญาร่วมกันว่าจะมีการตั้งฐานผลิตเซมิคอนดักเตอร์
อืม
คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป แท็บเล็ต ทุกอย่างมีเซมิคอนดักเตอร์หมด ดังนั้นนี่คือเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบหายากของโลกใบนี้ และฐานการผลิตราคาถูกนี่มีไม่เยอะ เวียดนามตอบโจทย์
เป็นชิ้นส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบัน คือถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดไปแน่นอนสะดุดอย่างแน่ๆ
ใช่ครับ
นี่คือขยายฐานเพื่อความมั่นคงทางด้านการผลิตและอุตสาหกรรม
เหตุการณ์นี้นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะครับ เป็นกรณีที่นายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเจรจาการค้าและการทูต ทีนี้การเดินทางไปของนายโจไบเดนนะครับ ก็ผ่านการประชุม
ค่ะ
จี ยี่สิบ ที่ประเทศอินเดียมา สอง วัน เดินทางไปถึงเวียดนาม ประชุมอีก พอประชุมเสร็จแล้วต้องปิดวันด้วยการแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือนายโจไบเดนเนี่ยพูดผิดหลายเรื่องมากๆนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเข้าใจว่าคำว่า Good Morning เวียดนามเนี่ยจริงๆคือภาพยนตร์
อืม
นะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นเพลง ก็เลยทักทายไปว่าเหมือนเพลง Good Morning เวียดนาม แล้วท่านก็พูดอีกว่าไม่แม่ไม่แน่ใจว่าที่ที่เนี่ยตอนกลางวันตอนกลางคืนหรือตอนเช้า
แล้วผมจะไปนอนแล้วนะ
คือแล้วบอกว่าจะไปนอนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาการแบบนี้ดูทรงเหมือนจะเจ็ตแลกนะครับเหมือนจะผ่านการบินผ่าน
อืม
time zone เนี่ยมาหลากหลาย time zone
คือมีการชี้แจงออกมาว่าน่าจะเป็นอาการสืบเนื่องจากการเดินทางมากๆผ่านหลาย
ครับ
time zone มัน jet lag อ่ะเออ
ครับ ก็ทำให้ระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยก็มีพูดอีกหลายประโยคแหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโฆษกทำเนียบขาวก็ต้องตัดไมค์แล้วก็บอกว่าสิ้นสุดการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้
ค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนก็งง
อืม
สุดท้ายคือยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยกับนายโจไบเดน
คือเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะอาการที่ดูแล้วการสื่อสารอาจจะติดขัดไม่ต่อเนื่องไม่ได้ใจความหรือว่ามีปฏิกิริยากริยาท่าทางที่ดูดูแปลกๆไปเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็แน่นอนว่าเราเคยนำเสนอนะคะอายุของผู้นำในโลกใบนี้
ครับ ครับ
คือคุณโจไบเดนเนี่ยก็ถูกจัดอันดับอยู่เป็นผู้นำที่สูงอายุนั่นแหละแต่
คือ อายุ แปดสิบ ปี
เออ
นะครับ ทีนี้เอาอย่างนี้เป็นว่าเราเนี่ยอายุประมาณนี้กัน ไม่บอกว่าเท่าไหร่ แต่เดินทางผ่าน time zone เนี่ยข้ามไปข้ามมาหลายประเทศ และมีการประชุมต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่ต้องใช้สมองทั้งนั้นเลย ก็อาจเกิดอาการล้ากันได้
อืม
เราจึงคาดว่าน่าจะเป็นอาการ jet lag แหละ
นะ
พอบินมาถึงก็ไม่รู้ไงว่านี่ต้องนอนหรือต้องกินหรือต้องตื่น
มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไวรัลอยู่แล้วค่ะถูกตั้งคำถามมันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับอากัปกิริยาของผู้นำสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าเกิดข้ามจากจุดนั้นไป
ครับ ครับก็
คุณคงประนต
แม้จะแถลงข่าวอาจจะได้เรื่องบ้างอ่าต้องใช้คำนี้ไม่ได้เรื่องบ้าง
ไม่ได้เรื่องบ้าง
แต่ว่าการเจรจาการค้าเนี่ยได้เรื่องนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มีการตกลงกันแล้วจริงๆประชุมกันก่อนหน้านี้แล้วแหละเขามีการเซ็นสัญญาร่วมกันว่าจะมีการตั้งฐานผลิตเซมิคอนดักเตอร์
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าทางสหรัฐมาครั้งนี้ก็มาประชุมเพิ่มเติมโดยเอาเอกชนของสหรัฐมาด้วย
ค่ะ
เอกชนของฝั่งเวียดนามก็เข้ามาด้วยซึ่งเป็นเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านของเทคโนโลยีและก็การผลิตทั้งนั้นเลยซึ่งถ้าเรามาดูรายชื่อของเอกชนสองฝั่งนะครับซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆเขาดีลกันไว้แล้วนะครับแต่อันนี้มาคุยกันเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
แต่ฝั่งของสหรัฐอเมริกานี่โอ้โหเป็นชื่อบริษัทที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ เนื้อหาสาระของการเดินทางไปเยือนเวียดนามครั้งนี้ของทางสหรัฐอเมริกาและประธานาธิบดีโจไบเดนด้วย คือเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของชิปและเซมิคอนดักเตอร์ขยายฐานค่ะ ฝั่งเอกชนที่มาจากสหรัฐเดินทางมาเจรจานั้นมีทั้ง Google นะคะ มี Boeing Intel นะคะ แล้วก็ Nvidia
NVIDIA นี่เป็นเหมือนกับบริษัทผลิตการ์ดจอนะครับเราจะคนไทยของเราเนี่ยจะชินกับเรื่องกับการ์ดจอเป็นหลักเวลาเราดูจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า
ทีนี้ฝั่งของเวียดนามเนี่ยก็มี VinFast อันนี้เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของเวียดนามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเวียดนามแอร์ไลน์แน่นอนครับตามชื่อเลยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์นะครับเวียดเทลอันนี้เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือของที่นู่นนะครับโมโมอันนี้ไม่ใช่ร้านอาหารนะครับแต่ว่าเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องของดิจิ t a ลวอลเล็ตรายใหญ่ของเวียดนามครับและ
ค่ะ
วี เอ็น จี ผู้ให้บริการโครงข่ายโทรศัพท์มือถือเช่นกันซึ่งทั้งหมดนี้จริงๆเขามีดีลเกิดขึ้นแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีสหรัฐนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์ส่วนมากเนี่ยจากไต้หวัน
ค่ะ ใช่
คำถามคือทำไมแล้วต้องย้ายถึงมาตั้งฐานที่เวียดนามเป็นหลักจริงๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงครับที่เกิดข้อพิพาทระหว่างจีนไต้หวันและสหรัฐอเมริกาที่ช่องแคบไต้หวัน
แน่นอน ต้อง ค่ะ
ดังนั้นมันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเกิดความขาดแคลนชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ได้
อืม
อ่าซึ่งชิปและเซมิคอนดักเตอร์นะครับคุณผู้ชมอยู่ในทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
อืม
ยิ่งถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ต้องใช้เลยขาดไม่ได้
ต้องใช้แน่นอนครับไม่ใช้ชิปไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นรถยนต์ธรรมดาก็จะอยู่ในระบบควบคุมของเกียร์
อืม
หรือเครื่องเสียงต่างๆหรือ
โทรศัพท์มือถือ
นี่แหละสมาร์ทโฟนนะครับซื้อขายกันเป็นล้านเครื่องต่อปีต้องมีชิปและหนึ่งในนั้นวัตถุดิบในการผลิตชิปคือเซมิคอนดักเตอร์นะครับจอโทรทัศน์คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแท็บเล็ตทุกอย่างมีเซมิคอนดักเตอร์หมดดังนั้นนี่คือเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบหายากของโลกใบนี้และฐานการผลิตราคาถูกนี่มีไม่เยอะเวียดนามตอบโจทย์
ค่ะ เป็นชิ้นส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบัน คือถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดไปแน่นอนสะดุดอย่างแน่ๆ
ใช่ครับ
นี่คือขยายฐานเพื่อความมั่นคงทางด้านการผลิตและอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
จากเมื่อสักครู่นี้ที่ได้เห็นเนี่ยพามาดูกันต่อถึงตัวเลขสถิติที่ผ่านมานะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสหรัฐเองมีการนำเข้าชิปเซ็ตนะ
ครับ
มูลค่าค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อันนี้ต่อเดือนนะครับ
อืม
สี่ พันหกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นเยอะมากคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีต่อปีอ่าจากปีก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นซิปชิปเซ็ตจากเอเชียเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
อ่ะทีนี้เรามาดูกลุ่มประเทศอาเซียนที่ส่งออกชิปเซ็ตไปสหรัฐกันหน่อยดูที่ประเทศไทยของเรานะฮะมูลค่าสูงอยู่นะ
นี่ประเทศไทยเราก็ส่งออกด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
ประเทศไทยค่ะมีมูลค่าการส่งออกนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาท บวกขึ้นมาถึง หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่เวียดนามนะคะก็มีตัวเลขการเติบโตค่ะมากกว่าไทยนะบวกไป เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และกัมพูชาค่ะ อันนี้บวกเยอะ
บวกไปหกร้อยกว่า
จากคือฐานเขาต่ำกว่านะมันก็เลยเห็นตัวเลขการบวกขึ้นมาในช่วงของปี
ใช่ครับ
หกหก เนี่ยมากหน่อย หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับในรายงานที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีระบุจำนวนปริมาณเขาเรียกว่ามูลค่าของเวียดนามที่ส่งออกไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการเติบโตนี้นะครับมีนัยสำคัญส่งผลให้เวียดนามเนี่ยเติบโตเป็นประเทศที่ส่งออกชิปเซ็ตไปสหรัฐมากที่สุดเป็นอันดับสามของโลก
อืม ค่ะ
รองจากมาเลเซียไต้หวันนะครับมาเลเซียเนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชิปเซ็ตที่ส่งไปสหรัฐเป็นของมาเลเซีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของไต้หวันเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นของเวียดนามเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ คราวนี้
เขาไปขยายฐานแล้ว
ยัง ยังไม่ได้ขยายฐานเลยนะยังเป็นอันดับสามแล้วนะครับคือเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่
สิบอันดับสามแล้วอืม
ส่งออกชิปเซ็ตได้ดีพอสมควรทำให้ จริงๆแล้วถ้าเราดูแค่เรื่องราวของค่าแรง ค่าเงินทำให้
อืม
น่าลงทุนมากกว่าประเทศไทย
ด้วยหลายๆปัจจัยของประเทศเวียดนามค่ะทำให้ดึงดูดในเรื่องของฐานการผลิตค่าไฟอย่างที่คุณบอกเนี่ยมันดึงดูดมากกว่ายิ่งถ้าเกิดมาเทียบกันกับประเทศในภูมิภาคยังไม่นับรวมกับความชำนาญการหรือว่าทักษะฝีมือแรงงานในด้านนั้นๆด้วย
ครับ ขณะเดียวกันเวียดนามเนี่ยก็ยังมีมาตรการดึงดูดนักลงทุนเข้าสู่ประเทศที่ค่อนข้างน่าดึงดูดโดยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนระหว่างเอกชนสหรัฐกับเวียดนามกันหน่อยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่บินไปพูดคุย business matching กันเขาก็คุยกันเสร็จแล้วนะครับก็มีการเริ่มทำในบางส่วนอย่างเช่น
อืม
Amkor เนี่ยจะไปสร้างโรงงานประกอบและทดสอบชิปมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ที่ประเทศเวียดนามเริ่มดำเนินการเดือนไหนรู้ไหมครับตุลาคมนี้แล้วเดือนหน้า
ค่ะ โอ้
เริ่มสร้างแล้ว Intel ก็ไปทำถูกไหมครับ
ค่ะสร้างโรงงานประกอบชิปทางใต้ของเวียดนามเลยนะคะมูลค่าเนี่ยมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้เขาบอกว่านี่คือโรงงานใหญ่ที่สุดในโลกของบริษัท Intel แล้วนะ
คือเอาง่ายๆว่าลงทุนมหาศาลมาก
ไปลงหลักปักฐานอยู่ที่เวียดนามโอ้โห
ครับเวียดนามแอร์ไลน์ก็เพิ่งซื้อเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ห้าสิบ ลำมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแน่นอนว่าเวียดนามเนี่ยกำลังจะเพิ่มการบินการเพิ่มการท่องเที่ยวในอนาคตแน่นอน
ค่ะ
และ Honeywell นะครับเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ของสหรัฐร่วมมือกับหุ้นส่วนของเวียดนามเนี่ยเป็นโครงการนำร่องเพื่อพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่แห่งแรกของเวียดนาม คือระบบกักเก็บแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเวลา เรานำพลังงานจากโซลาร์เซลล์ลงมาหรือว่าอะไรก็ตามเข้ามาเนี่ยก็จะกักเก็บในแบตเตอรี่แบบนี้แหละซึ่งราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงถ้าเขาผลิตได้เองเขาได้เปรียบเรามหาศาลเลย
ใช่ ตอนนี้ทั่วโลกพัฒนาในเรื่องของแบตเตอรี่กันมากๆเลยนะคะ หลายเทคโนโลยีถูกงัดเอามาใช้
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้ว เรารู้สึกเหมือนกันว่าไทยอยู่ตรงไหนของสมการการพัฒนาในครั้งนี้
โอ้เครียดเลยครับทีนี้คืออาอาจารย์อัดนะครับก็ดอกเตอร์อัดพิสารวานิชเป็นนักวิชาการอิสระนะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศเขาบอกว่า
ค่ะ
คือไทยเราเสียประโยชน์แน่นอนจากการเจรจาในครั้งนี้เพราะว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมของเราจะตามหลังเวียดนามอีกหลายปี
อืม ค่ะ
เขาสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้มหาศาลเพราะว่าทุกเทคโนโลยีใช้เซมิคอนดักเตอร์เป็นองค์ประกอบทั้งหมด
ค่ะ
โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าใช้เยอะกว่ารถยนต์ธรรมดา
อืม
ซึ่งอาจารย์อัดบอกว่าเรื่องนี้ทำไมไม่มีการพูดถึงในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเลย
เออ น่าสนใจ
น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจ
อ่ะ
ผลเสียค่ะที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเมื่อสหรัฐดิวกับเวียดนามได้เป็นที่เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่งค่ะ การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ ไทยสูญเสียไปแน่ๆ เราจะได้เห็นว่า อเมริกาเองเนี่ยนะคะมีการตัดสินใจตั้งฐานการผลิตถึงขนาดที่โรงงานใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยไปปักหลักปักฐานที่เวียดนามแล้ว สองค่ะ แรงงานคุณภาพจะเกิดขึ้นที่เวียดนามมหาศาลเนื่องจากมีการถ่ายทอดทักษะในการผลิตต่างๆให้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ต่อมาค่ะ
นี่ไงที่เขาพูดว่าทำไมที่ประชุมรัฐสภาสองวันที่ผ่านมาในการแถลงนโยบายของนายเศรษฐาถึงไม่มีการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้เลย
เออต้องขีดเส้นใต้เยอะๆเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะไม่ได้กล่าวไว้แต่อาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่ทำ
นะครับ ครับ
แค่ไม่ได้ไปแถลงให้มันเป็นวาระหลักเฉยๆ
อ่าโอเคครับคือทำในสิ่งที่ไม่ได้พูดแล้วกันนะครับคือในส่วนของข้อแรกที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทำไมเราถึงสูญเสียการลงทุนจากต่างชาติโดยตรงเพราะว่าอย่างนี้ครับมาตรการทางภาษีของเราไม่ต่างจากเวียดนามมากนักมาตรการทางแรงงานของเรา
เออ ค่ะ ค่าแรงต่างอยู่
ทักษะแรงงานไม่ต่างกันมากนัก
ทักษะไม่ต่างมาก
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของค่าเงินในการลงทุน อันนี้ต่างเพราะว่าเวียดนามค่าเงินถูกกว่าเรามากนะครับดังนั้นเวียดนามจึงได้เปรียบค่อนข้างมากนะครับข้อเสนอแนะต่อภาครัฐอันนี้อาจารย์อาจบอกไว้ชัดเจนครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าควรเร่งดำเนินการการค้าระหว่างประเทศในสี่เรื่องนี้หลักๆเลยครับ
อืม ค่ะ เรื่องแรกค่ะเร่งผลักดันนโยบายทูตเศรษฐกิจการค้านี่หน้าที่ใครเนี่ยพาณิชย์หรือเปล่าคุณภูมิธรรมหรือเปล่านะคะ
ครับ
เพิ่มตลาดใหม่รักษาตลาดเดิมค่ะแต่ต้องเข้าใจกฎระเบียบกติกาของโลกซึ่งตอนนี้โลกวางกติกาใหม่นะมันมีเรื่องของโรคเดือดนะมันมีเรื่องของเอลนิโยนะมาครอบไว้กฎหมายเกี่ยวกับสินค้าที่ได้มาจากการบุกรุกทำลายป่าแล้วก็ภาษีคาร์บอนนี่ไงนี่คือกติกาโลกใหม่
ครับ ใช่ครับ เรื่องใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทูตเศรษฐกิจการค้าเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เรามีทูตพาณิชย์
ค่ะ
แต่ว่าในนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคำว่าทูตเศรษฐกิจการค้าเกิดขึ้นและเคยมีการแถลงออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งคำคำนี้เป็นคำใหม่
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าขอบเขตหน้าที่เป็นอย่างไรบ้างวันนี้อาจารย์อ่านก็บอกว่าเนี่ยแหละหน้าที่ประมาณนี้แหละ
งานเลย
อ่าคนที่จะมาทำงานตรงนี้ต้องเข้าใจนะอย่างที่บอกสินค้าที่ได้มาจากการบุกรุกทำลายป่าและภาษีคาร์บอนถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ แย่นะ
แย่นะครับ
มันจะเจอข้อจำกัดค่ะ แล้วก็เสียเปรียบในการแข่งขันในตลาดโลก
ครับ
ข้อต่อมาค่ะ หน่วยงานไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยต้องปรับบทบาทกันใหม่ค่ะ ไม่ทำเฉพาะเรื่องงานจัดอีเวนต์โรดโชว์ แต่ต้องเข้าใจสินค้าและข้อมูลคู่แข่งให้มากกว่านี้
ครับ คืออาจารย์อ่านบอกว่าหน่วยงานไทยที่อยู่ในต่างประเทศแต่ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนก็มีทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็อยู่ต่างประเทศก็มี
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์อย่างทูตพาณิชย์อยู่ต่างประเทศก็มี
อืม
อ่าก็มีหลายหน่วยงานก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครที่จัดอีเวนต์แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องเข้าใจสินค้าคือต้องเข้าใจเรื่องของกฎหมายและข้อมูลของคู่แข่ง
คู่แข่ง
อาจารย์อ่านบอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่ไม่มีข้อมูลนะมีแต่ข้อมูลน้อยและไม่อัปเดตคือถ้าเราไปดูข้อมูลของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าข้อมูลการค้าของประเทศเพื่อนบ้านบางทีอัปเดตช้ามาก
ค่ะ
คืออัปเดตล่าสุดอาจจะสองปีสามปีที่แล้วมันไม่ทันกินเขาต้องอัปเดตให้ได้รวดเร็วกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ข้อต่อมาคือการปรับ เค พี ไอ ของบุคลากรไทยในต่างประเทศครับคือจริงๆแล้วการที่คนไทยส่งข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขามี
ค่ะ
เค พี ไอ ก็คือทำให้ครบสี่ปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ
อันนั้นเรียก เค พี ไอ เหรอคุณ
ไม่แน่ใจว่ามีข้ออื่นไหมครับผมยังไม่ได้อ่านอย่างละเอียดถ้าผิดพลาดขออภัยแต่ว่า
ค่ะ เออ
เขาบอกว่าแนะนำดีกว่าเปลี่ยนแบบไปเลยเป็นแบบ reward system คือทำดีมีรางวัล
อืม เออ
ทำดีขั้นขึ้นไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วย้ายอ่าให้อยู่ไปเลยนานๆจะอยู่สิบปียี่สิบปีก็ได้แต่ทำดีมีรางวัลจะเป็น
อืม เนาะ
incentive หรือจะเป็นอะไรอันนี้ไม่รู้ต้องไปค้นหากันเอาเองนะครับ
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าต้องเป็น reward system ไม่ใช่ rotate นะครับเพื่อทำให้ตัวแทนของไทยในต่างแดนเนี่ยอยากทำผลงานกระตุ้นอยากสำเร็จ
อืม
และต้องวัดผลเป็น อาร์ โอ ไอ หรือว่า Return on Investment คือลงทุนไปสิบล้านบาทมีเงินกลับมาจากประเทศนี้ในส่วนนี้ที่เราไปลงทุนเนี่ยกี่บาทต้องวัดแบบนั้นเลย
คือ คือดูเหมือนเป็นการเอาสเกลการบริหารธุรกิจเนี่ยมาปรับใช้กับส่วนงานข้าราชการให้มากขึ้นสำหรับผู้ที่ไปทำงานในประเทศต่างๆ
ครับ
เพื่อผลักดันมุมมองด้านเศรษฐกิจตรงนี้นะคะ แล้วข้อที่สี่ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เร่งเจรจา เอฟ ที เอ ค่ะ เวียดนามเนี่ยเขาได้เปรียบเราเขามี เอฟ ที เอ ถึง สิบหก ฉบับนะคะ และอยู่ระหว่างเจรจาอีก สี่ถึงห้า ฉบับ ในขณะที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว สิบห้า ฉบับค่ะ อยู่ระหว่างเจรจาอีก สี่ ฉบับก็ต้องไปเร่งตรงนี้
ครับคือสิบห้าฉบับเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราน้อยกว่าเวียดนามแค่ฉบับเดียวแต่อย่าลืมนะครับเมื่อก่อนเรามากกว่าเขานะ
รายละเอียดเลยนะเออ
นะครับเดี๋ยวนี้เราน้อยกว่าเขานะครับ
ค่ะ
คำถามคือเราจะทำยังไงให้เรากลับมาแซงเขาได้คือเราไม่อยากวิ่งตามนะแต่เราต้องแซงนะครับเพราะเราก่อนหน้านี้เรามีมากกว่าเขาแล้วก็ pending อยู่เนี่ยคือระหว่างเจรจาเนี่ยเท่ากันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ อาฟตา ที่กำลังประชุมอยู่ที่ไทยณตอนนี้นะครับ